อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มุอัลลิมะห์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องฝึกอ่านสะกดคำ และสระในวันนี้ก็คือสระอี ไปฝึกกันเลยค่ะ อี อ่านว่าสระอี ปี อ่านว่าปออีปี สี อ่านว่าสออีสี มี อ่านว่ามออีมี กี อ่านว่ากออีกี จี อ่านว่าจออีจี ดี อ่านว่าดออีดี ตี อ่านว่าตออีตี บี อ่านว่าบออีบี ปี อ่านว่าปออีปี ฉี อ่านว่าชออีฉี ถี อ่านว่าถออีถี ผี อ่านว่าผออีผี ฝี อ่านว่าฝออีฝี ชี อ่านว่าชออีชี ซี อ่านว่าซออีซี ที อ่านว่าทออีที นี อ่านว่านออีนี พี อ่านว่าพออีพี ยี อ่านว่ายออียี รี อ่านว่ารออีรี ลี อ่านว่าลออีลี วี อ่านว่าวออีวี กออีกี ลออาลา กีลา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ทออาทา สออีสี ทาสี นออานา ทออีที นาที สออีสี ดออาดา สีดา สีดา ลออีลี ลออาลา ลีลา ตออาตา นออีนี ตานี เด็กๆคะสุดท้ายนี้เป็นชิ้นงานที่มุอัลลิมะห์จะให้หนูหยิบสมุดขึ้นมาแล้วฝึกเขียนสระอี ให้หนูคัดลายมือให้สวยๆนะคะ อย่าลืมตอนที่เราเขียนฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วส่งมาในไลน์มุอัลลิมะห์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ